คุ้มแต่คุ้มผมว่าคุ้ม
เรียบร้อย
รถพัง
อ๋อเหรอตอนนี้มันตามหาผีแล้วไม่ใช่เหรอพี่ใช่ปะ
เหรอ ใช่เนี่ยตามหาผีแล้วเนี่ย
ผีใบ้แล้วเหรอใช่ปะอันนั้นว่าใช่ผีใบ้
เนี่ยเขาจะใบ้ในทวิตอะแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยสมปองเนี่ยเมลบีเนี่ยพวกแอดมินอะ
ผม ต้องแต่งตัวอะไรแต่งตัวไงพี่ ผมต้องแต่งตัวไงอ่ะแต่งอะไรก็ได้เหรอ
เราแค่ไปถ่ายรูปอะเซลฟี่อะ
อ๋อโอเคได้พี่
ที่ไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ยมันเขาบอกให้แต่งตัวเป็นฮาโลวีนด้วยเหรอน้อง แต่งตัวก่อนปะ
อ๋อ ต้องแต่งเหรอ
ไม่เห็นปะล่ะในตรงเขียนอะ โอ้โหไอ้เหี้ยลูกกู แม่ลูกกูอยู่ทะเลว่ะไอ้แมน
ไอสัตว์ ไอ้สวิตตี้นี่ตรงไหนวะ ไอ้ดับเปล่าวะ
เอามันกัน
ไอ้ดับตรงนี้เปล่าวะ
อีกกระต่ายบ้านปะวะไอ้ บ้านที่บ้านแต่งงานอะไอ้แวนดูดิรูปล่าสุดอะใช่ไหม
อืม
ไอ้บ้านคนตัวคนรวยอะ
เหมือนจะใช่นะ อ่า อ่ะดูว่าแต่ละอันดิ
ไอ้บ้านที่เราชอบใช้จัดงานมึง mark ดิ พี่ว่าน่าใช่นะ
หาไม่เจอว่ะไอ้เชี่ยแมปไม่รู้แมปด้วย
ขวาบนขวาบนขวาเอ้ยซ้ายบนแถวโซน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 บ้าน JK อะน้อง
หลังที่มีไอ้นี่ปะไอ้สนามหญ้าปะ
เออ ที่เคยจัดงานแต่งอะจำได้ปะล่ะ ที่มีแม่ไอ้มีไอ้บ่อน้ำอะ
อืม อ่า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  มาละ
เอ้ยที่ถ่ายรูปพี่เมานะ
ไอสัตว์ที่ไหนวะน่ะ
ได้คนเดียวปะใช่ปะ
อืม
แล้วเขาก็เปลี่ยนจุดปะ
ที่นี่มันนี่ไงที่พี่บอกอ่ะไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่นะไม่ใช่บ้านนะ
อ๋อไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้น
เออ
เหี้ยวะนะ
มันหายากจัดเลยวะอ่ะ เฮ้ยมีร้านไอ้นี่ มีเหมือนมีที่งัดร้านอ่ะคนหนึ่งอ่ะไอ้ริ้วรอยอ่ะ ที่งัดร้านเห็นปะ ร้อยเจอละ
ไม่แต่ ไอ พี่อยากรู้ว่า มันเขาจะให้เรื่อยๆหรือเขาจะให้คนเดียว ต่อกิจกรรมวะ ถ้าให้เรื่อยๆเราก็น่าไปนะ
ผมว่าน่าจะให้เรื่อยๆจนกว่าหมด กิจกรรมอ่ะ
ไม่แล้วสมมติมีคนเข้าไปล่ะ
อ๋อผมว่าน่าเจอแล้วน่าจะเจอเลยปะ
น่าจะรู้
เพราะเขาน่าจะเปลี่ยนจุดอ่ะเขาน่าจะเปลี่ยนจุดอ่ะผมคิดว่า
ใช่ปะ
อืม
มึงเข้าไปถ่ายไปล่ะไอ้เนี้ยไอ้ตรงใกล้ๆเนี่ย ไปถามเขาก่อนปะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวทำกันก่อนเออแต่ผมคิดว่าไม่น่าได้นะไม่งั้นก็ปั๊มกันสบายเลย
จะได้รู้ พี่ก็ว่างั้นแหละพี่ว่ามันยากมันง่ายไปไหม อ๋อเหรอครับผมอยากถามว่ามันให้ซ้ำหรือเปล่าหรือ ยังไงอะ
ให้ได้ทุกคนครับ
อ๋อแค่ถ่ายใช่ไหมครับ มา
ตีได้ว่ะ
ได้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 
แต่เราเปิดนี่คืออะไรวะ อ้าว
มึงพิมพ์ดักแชทบอกดิว่าใครเจออะไรให้ส่งชีวิตให้เรา แล้วใครจะเล่นบ้างเดี๋ยวส่งชีวิตให้อย่างเดียว ไอ้แคนที่บอกมันได้อะไรอ่ะน้อง
น่าจะเป็นกล่องสุ่ม
นี่พี่ก๊อตอะขอชีวิตพี่ก๊อตดิ
โอเค เอาแบบ
โอเคพี่ก๊อตส่งมาแล้ว พี่ผมมีจุดหนึ่งไอ้ตรง
ฮัลโหล
ไอ้โรงหนังอะพี่รู้ใช่ปะ
ฮัลโหล
พี่เห็นตรงจุดโรงหนังปะ
ฮัลโหลได้ยินไหมกดพูดใหม่
พี่เห็นตรงจุดโรงหนังไหมผมมีจุดหนึ่งจุดโรงหนังอะ
จุดลงโอเคโอเคเนี่ยพี่ส่งจีให้แวนแล้วอ่ะ
อะ ได้พี่แล้วเดี๋ยวผมเจอเราเดี๋ยวผมส่งให้
เออ
ได้ครับ โอ้เรียบร้อยเลย โทษทีครับ
แล้วเตอร์ ช่องแอร์นี่อยู่นอกเมืองนี่ใช่ปะเนี่ยเทียบภาพเนี้ย เห็นไหม เออนอกเมืองคนหนึ่ง
รถจะพังแล้วนะไอ้เหี้ย เอากล่องซ่อมมาดิ
พาวได้พี่ร้อยเดียวร้อยเดียวพาวร้อยเดียว
พารถเหรอนะใช่เหรอ
เออ
พารถก่อนเดี๋ยวมั้งน้อง กล่องมึงเปิดยังอ่ะ
ไม่ได้เปิดเลยมันลากใส่ช่องไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้ให้กันได้ปะ
มันจะได้นะ
เรียกอะไร
771เอ้ย4417
ไม่ได้ไม่ได้ เท่าไหร่นะ
ร้อยเดียว
เออร้อยหนึ่งกินด้วย อันนี้ก็เอาในเมืองก่อนครับ ตอนนี้พี่มี80อันอะ
ก็ได้แค่หน้ากาก80 อันอะ
ไม่แต่มันมีเวลาฟาร์มอีกถึง6 โมงเช้าไง
อืม
ได้อยู่แล้วผีก่ออะไรอะแต่พี่อยากได้สองอย่างอะดิ พี่อยากได้กระเป๋าด้วยอะ โลปะ
ได้อยู่200 อัน
มันต้องเป็น250อันอะ
150เลยเหรอโอ้
ใช่เพราะ150มันได้เกาะอะไรอะ
ได้ทุกคนครับ
พี่พีถ่ายลงหน่อย
ใช้แรงงานกูอีก
ก็7เรียบร้อยฮะ
ขอบคุณครับขอถ่ายรูปหน่อย
904ครับ
พี่เร็วๆเฮ้ยน่ารัก
แล้ว
904เรียบร้อยครับ ไหนอีกอันนี้716
ใช่ครับ
417
ขอบคุณครับ
417ครับ
ไม่หาให้ครบ7ตัวก็ได้อีก140เลยใช่หรอ
พี่พรส่งอะไรมาไม่รู้วันหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ครับอันนี้สุดท้าย99
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
994ครับ994
ส่งจีให้หน่อยได้ไหมครับ
ส่งข้อความหาพี่ได้ไหม
ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
ลองเจ็บตัวครับคุณผี มึงพยายามดูจุดนี้แล้วถ้าสมมติถ้าดูตามรูปถ้าสมมติเจอหรืออะไรอ่ะ
อืม
มึงก็ให้มันมาให้เราเลย
นอกเมืองอันหนึ่งเนี่ยไอ้เชี่ย
นั่นเนี่ยที่เราจะไปเนี่ยโคตรไกลเลย เกนจิถ่ายรูปมาอยู่ร้านไหนอ่ะเออดูดิ ร้านในเมืองเนี่ย
อินจิ ฟูดไอ้ฟูดเก่าฟูดเก่าฟูดเคดีอ่ะ
รถเก่านี่ตรงไหนอะ
ฟูดเคดีอ่ะ
รถเคดีนี่ตรงไหนวะไอ้อะ
พี่เอามาออกดิ
เออ ข้าวจะหมดวะน้อง
ดีเวล่ะรีได้อ่ะจริงอ่ะ
เออมึงแทงพี่แล้วอุ้มพี่อ่ะ แต่มันจะเสียเวลามากเลยนะน้อง มึงมีข้าวป่ะในตัว
มี เนี่ยใช่ปะ
นะ
เนี่ยภาพเมื่อกี้ เนี่ย ไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์ เอาคนละอันว่ะเฮียไอ้นี่ปะ ได้ฟูดปะที่เขาแทงกันอ่ะ
ไอจุด
ไปเร็วไปที่ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะที่ไหน
ที่เก็บยางที่เก็บยางด้วยที่เก็บยางไปนอกเมืองไปพี่นอกเมืองสองอันปะ
เออไปนอกเมืองก่อนไปของไอ้โจก่อน
เออ ใช่นอกเมืองสองอัน มันมีที่เก็บยางด้วย
สวัสดีครับ ไม่ต้องเปิดกล้องก่อนชิวๆแล้ว
อ๋อ dog tag
ให้รวม
tag แล้วมัน
dog tag ปะ
เออรวมป่ะรวม7 อันป่ะ
มันจะให้รวม7อันอะน้องถึงจะได้อะ แล้วคนอื่นนะคืออะไรเนี่ยอยู่นอกเมืองปะไอ้คนจรมันอะ อะไรพวกนั้น
น่าจะเป็นเขาไอ้นั่นน่ะเขาชีเปลือยอ่ะ
ตีเปลือยอะ
อืมใช่เขาชีเปลือย
ว่าที่มาคนนี้ไปไหนเนี่ย แล้วของไอ้รออีกอยู่ในเมืองอีก
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ไปหอร้อยเสร็จไปแล้วก็ไปหาชักกี้อันสุดท้ายอ่ะว่าได้อยู่นะไปหาชักกี้อ่ะนอกเมืองที่เหลือนอกเมืองหมดเลยมั้งเนี่ย แต่เกนจิไม่รู้อยู่ไหนวะ
แล้วฝนก็ตกด้วย ถ้ากูไม่ลงถ้าสมมติกูลงโนไนท์อยู่นี่กูไม่มีปัญหาเลย
นี่มันชนเรามันไม่เป็นไรเลย สุดยอดว่ะ
พี่เขาอยากรู้เลยคนประเทศนี้ขับรถเลนไม่เป็นเหรอวะ
เฮ้ยมันไม่เห็นพี่หรือเปล่าวะทำไมแบบว่า ไอ้มันเก็บฟักทองได้อยู่นะตอนเนี้ย
นี่เหรอ
ขนาดคนเก็บฟักทองตึมเลย
ไม่หรอกคำว่าทองเก็บได้อยู่น้องแต่เราถ้าคุ้มกว่าดิ ถ้ามึงได้รวมครบอะ ไอ้ก่อชีเปลือยปะไอ้นั่นอะที่นั่นอะ อยู่ไหนวะ เอ้ยโทษครับ อ๋อเนี่ย
นี่หรอ ใช่ตัวนี้ปะเนี่ย
ใช่เปล่าอะใช่แหละโอ๊ยโอ๊ย จะตายด้วย เหมือนต้องฆ่าป่ะน้อง
ฆ่ายังไงวะนี่ มันแทงไม่โดนอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
มันแทงไม่โดน
เอามานะ
ไม่โดนละ
มันแทงไม่โดนมันแทงผีไม่โดน
วุ่นวายจังวะผีเหี้ยนะ
ต้องถ่ายกับตัวนี้ป่ะครับ
ใช่ครับตั้งแต่ตอนนี้ต้องฆ่ามันก่อนครับ
ล่าสุดผีปั๊มยา
มึงได้ไหมอย่าเพิ่งถีบมันได้ไหมถ้ามันปั๊มยา มึงต้องปูตีหัวมันนะ อ๋อฆ่ายากนะมึง ไอ้แมน แมนอยู่ปะวะ เรียนครับอันนึงอ๋อกูว่าแล้ว น่าลำบากน่ารำคาญมากเลย ไม่สมมติถ้าวิ่งง่ายๆคือวิ่งข้างๆผมแล้วให้ผมเอาไม้บูทเรื่อยๆก็ตายแล้ว ถูกปะล่ะ ฮัลโหลครับแป๊บนึงนะไอ อย่าเพิ่งแย่งกันตีได้ไหมคือวิ่งไปข้างๆผีแล้วผมบูทได้ไหม
ได้ได้ครับได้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 
ถ้าแย่งกันตีมันเสียเวลาครับ
เดี๋ยวนี้มาพี่
ได้ปะมันเสียเวลาจริง ยิงปืนกระสุนเราดิ โอ้โหไอ้เฮียนี่ ไอ้บานวิ่งข้างให้พี่ดิ มึงวิ่งให้พี่บูดอะน้อง จะตายห่าแล้วมักใส่เกาะอีกโอ้กูเหลือเชื่อ โอ้โหไอ้เหี้ยผีตัวเหี้ยนี่
ตัวเขาต่ำมาตีไม่ได้มันที่ทีไปเยอะเลยพี่
หลบหน่อยหลบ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  มันยังไม่ตายครับอ๋อหลบ โอ้โห ผมมีวิธีช่วยอีกทีนึง เดี๋ยวผมยิงเสร็จใช่ไหมแล้วกีบโทรศัพท์ถ่ายรูปกันเองนะ โอ้ยมองไม่เห็นเมาอีก
ไม่ไหวกับผีตัวนี้ละ
เรื่องเวลากับแม่งชิบหาย
เย็นไว้แวนเย็นไว้แวน
ถ่ายรูปแวน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ผีหลอก
อ่ะ
ต้องตัวในบ้านไม่ได้ตัวนี้
โอ้
เอ้ย มันอยู่ชั้นใต้ดินปะ
เอ้ย อยู่ข้างบน
ท่อว่ะเฮียท่อว่ะ
อ๋อ
เจอเฮียเอเลี่ยนนั้นหลอกอีกเปลืองกระสุนชิบหาย
ไปอยู่ห้องไหนวะเนี่ย ดาดฟ้า
แก๊งนี่ยังไม่ได้ขับให้ชายเย็นเลย
ตรงนี้มีผีจริงเหรอวะเออ
เขาไปแล้วมั้งพี่
เขาไม่อยู่แล้วเปล่า
เขาย้ายที่ไปแล้วมั้งพี่
เออเออเสียเวลาว่ะน้อง
เออ ไปใกล้ดิไปใกล้ดิเนี่ย ไอ้ที่เก็บยางอะ
มากเลย เมื่อกี้เขาประกาศว่าอะไรนะไม่ได้อ่าน
ไม่ได้เหมือนกันอ่านไม่ทัน
ไล่ตีแม่งอยู่นะไอ้เหี้ย